เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมมีมาร์ทอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะพามาชมหมู่บ้านเดิมนะครับที่ผมเคยมารีวิวให้ทุกคนดูในรอบที่แล้วกับไอเจจุ้งนะฮะก็คือหมู่บ้านนักก่อสร้างหรือว่าหมู่บ้านวัยรุ่นสร้างตัวของเรานั่นเองนะครับที่เราเอาไว้ใช้ stream นั่นเองนะฮะทุกคนจะเห็นได้ว่าครั้งที่แล้วนะครับพวกผมได้ ขุดเขาระเบิดเขากันนะฮะแล้วก็ล่าสุดนะฮะก็เป็นประมาณนี้นะครับก็คือเมื่อวานเนี่ยใน stream นะครับพวกเราได้ระเบิดเขากันนะครับเนี่ยแบบเขาหายไปแบบเกือบทั้งลูกอะทุกคนดูดิ แล้วคือแบบกว่าที่เราจะต่อเติมกันได้ประมาณนี้นะครับก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานมากเลยนะครับก็เลยที่จะอัปเดตให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมกับโพนี่แล้วก็เจจุ้งนะครับก็ได้ต่อเติมดินแล้วก็ปูพื้นนะครับลงไปข้างล่างได้แบบเยอะกว่าเดิมพอสมควรนะครับคือแบบเยอะมากนะครับตอนนี้เนี่ยตอนแรกเราคิดว่าเราจะสร้างเป็นแบบหมู่บ้านแบบเรียบๆไปเลยนะครับแต่ว่าพอเขามันระเบิดลงไปแบบนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดเราสร้างเป็นหมู่บ้านลงไปแบบข้างล่างเนี่ยมันน่าจะแบบสวยงามแบบลึกลับลึกลับน่าดูนะครับแล้วก็มีน้ำตกลงไปอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะสวยนะฮะ ก็เลยกะว่าเนี่ยจะขุดแถวนี้เพิ่มนะครับแล้วก็ เติมดินเติมปูหญ้าให้มันเรียบนะครับแล้วก็จะสร้างหมู่บ้านในนี้นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะสร้างเป็นแบบไหนเลยครับยังคิดไม่ออกนะครับอาจจะมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ลิงก์กับหมู่บ้านต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีเขาเรียกว่าไงไอเดียหรือว่าแนวคิดแบบไหนเนี่ยก็ลองเสนอมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะเลยลองสร้างกันดูนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นร่องรอยการระเบิดนะครับแล้วผมก็ ขึ้นไปติดไฟกันช่วยกันติดไฟนะครับเพื่อที่จะให้ซอมบี้มันไม่เกิดนั่นเองนะทุกคนนะ ตรงนี้ผมก็ติดบันไดนะครับเพื่อที่จะเดินขึ้นไปนะครับเพราะว่าตรงนี้นะผมจะเก็บไว้นะครับเพราะมันเป็น หินที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับมันเป็นแบบหินก็หินย้อยครับแบบนี้นะมันค่อนข้างจะเท่นะครับแล้วก็ข้างบนมันก็มีหินย้อยอีกเต็มไปหมดเลยนะฮะทุกคนนะก็เลยเก็บตรงนี้ไว้ดีกว่าเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตรงเขาใหม่ที่เราระเบิดกันขึ้นมานะครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมา ต่อเติมตรงนี้กันอีกยาวนะครับก็จะปูดินปูพื้นกันเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ยังปูไม่เสร็จเลยนะทุกคนดูดิเอาดินหมด <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าไงอุปกรณ์นะครับที่เราเตรียมไว้นะครับให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยกันนะครับก็จะมี ดินนะครับแล้วก็มี หินแล้วก็ระเบิดนะที่เราเอาไว้ใช้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นหรือว่าตอน stream เนี่ยเราก็จะมาระเบิดภูเขากันตรงนี้ตลอดนะครับคือตอนดึกๆนั่นเองนะทุกคนนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าผมจะได้ stream หรือเปล่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะลองไป stream อีกเกมหนึ่งนะครับตอนเย็นนะแค่วันนี้เนาะ เราพาไปดูจุดอื่นๆก่อนนะครับจุดอื่นเนี่ยยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับก็จะมีบ้านเหมือนเดิมนะครับมีประตูนรกอ๋อแล้วสิ่งที่ผมลืมพาไปดูในรอบที่แล้วนะครับก็คือ บ้านใต้น้ำนะทุกคนนะ เห็นไหมมาตรงนี้เนี่ยมันจะมีบ้านอยู่ตรงนั้นนะครับ เราสามารถลงไปได้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนอควาเรียมนะครับเป็นห้องกระจกเนาะ ก็เปิดตรงนี้ลงไปนะครับแล้วก็ ทิ้งตัวลงมาได้เลยครับ ก็จะเป็น บ้านที่อยู่ใต้น้ำตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเคยเป็นบ้านที่ผมสร้างให้กับจระเจนะครับค่อนข้างที่จะสวยนะฮะตรงนี้เนี่ยหมายถึงวิวนะ ดูดีมีสาหร่ายมีปลาอะไรคือมันเห็นชัดเจนมากนะครับ ตรงนี้คือสวยแบบสวยจริง เนี่ยเห็นหมดทุกอย่างนะครับ มีปลาหมึกมีปลาคาร์ปปลาอะไร คือเห็นสวยอะผมบอกเลยว่าสวยมากเหมือนอควาเรียมเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหีบสมบัติ มีเตียงนอนนะครับ แต่ว่าไม่ได้เก็บอะไรไว้เนาะ ก็จะเป็นบ้านใต้น้ำนะครับ ที่อยู่ทางใต้ของบ้านต้นไม้เนาะ ไป ตอนนี้หมีแพนด้าของเราก็มีตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ หาเพิ่มแต่อย่างใดเนาะ แล้วก็ม้าของเราก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้นะครับเพิ่งได้มานะครับ เป็นต้นแบบ เหมือนต้นกงกลางเลยไม่รู้มาจากไหนนะฮะ คือมันมาจาก NPC ครับ แล้วโพนี่ก็ไปซื้อมานะฮะ แล้วก็มาปลูกไว้ แม่งโตแบบนี้เลยครับ แปลกประหลาดมาก แล้วก็มีประมาณนี้เลยครับ บ้านเราเนาะ เสาดันเจียน แล้วก็ เดี๋ยวจะต่อเติมมันอีกนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากดูการเติบโตของหมู่บ้านเรานะครับ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ หรือว่า ใครอยากเสนอนะครับ ว่าอยากให้สร้างแบบไหนเนี่ย ก็สามารถ บอกคอมเมนต์กันได้นะครับ ว่าอยากได้บ้านแบบไหน หรือว่ามีอะไรแนะนำพวกผมก็แนะนำได้นะครับ เราจะได้แบบสร้างบ้านออกมาได้แบบงดงามกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันในสตรีมนะครับ บ๊ายบาย ลืมมาดูกันด้วยล่ะ